สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปลบเลขค่ะ เป็นการลบโดยใช้วิธีนิคิลัมนะคะ ซึ่งเป็นการลบของเวทคณิตเนาะ เป็นของประเทศอินเดียนะคะ เป็นการเรียนรู้การลบในรูปแบบใหม่นะคะ เพิ่มเติมจากที่เราลบโดยการยืมมา จากที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ไปดูกันค่ะ การลบโดยใช้วิธีนิคิลัมมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ อ่ะ เราก็ไปดูเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง แปลงตัวลบเป็นจำนวนวินคิวลัม เอ๊ะ วินคิวลัมคืออะไร วินคิวลัมก็คือการแปลงเลขโดดที่มีค่ามากกว่า ห้า ค่ะ โดยใช้หลักการทบ สิบ แล้วก็ทบ เก้า แต่ถ้าทบ สิบ ทบ เก้า แล้ว ตัวถ้าตัวหน้าถัดไปก็จะเป็นเพิ่ม หนึ่ง นะคะ เลขโดดที่มีมากกว่า ห้า เป็นยังไง อย่าง ห้า อย่างเงี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ถ้า แปด อย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยน ก็คือแปลงเป็นตัวเลข ให้เป็นทบ สิบ แล้วก็ใส่บาร์ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเกิดตัวหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้มากกว่า ห้า เราก็บวกเพิ่มไป หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูเนาะ อ่ะ ตัวถัดไปก็คือข้อสอง แปลงตัวลบที่อยู่ในรูปวินคิวลัมเป็นจำนวนตรงข้ามนะคะ เช่นเป็นลบเป็นบาร์หนึ่งอยู่ก็จะเป็น หนึ่ง หรือถ้าเป็นบาร์สองอยู่ก็จะเป็น สอง แบบนี้ค่ะ หรือถ้าเป็น สอง อยู่ก็เป็นบาร์สอง ขั้นที่สามก็คือเปลี่ยนการดำเนินการจากลบเป็นบวกเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น เดี๋ยวคุณครูพาไปลองทำโจทย์นะคะ อ่ะ มาดูโจทย์ของเราเลยค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ลบกับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า ขั้นที่หนึ่ง ดูด้านบนได้เลย เขาบอกว่าแปลงตัวลบเป็นจำนวนวินคิวลัมนะคะ อ่ะ ตัวลบคืออะไร ตัวลบของเราก็คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะ เอามาแปลงเลยค่ะ เป็นจำนวนวินคิวลัม เราก็ดูก่อนตัวสุดท้าย เป็นเลขโดดที่มีค่ามากกว่า ห้า ไหม ไม่มากกว่า เราก็ใส่เลขอะไรเลย เลข ห้า ไว้ ตัวถัดมาเลข แปด มีค่ามากกว่า ห้า ไหมคะ มากกว่าใช่ไหม เราก็ต้องทำเป็นทบ สิบ ทบ สิบ ก็คือเท่าไหร่คะ สอง นั่นเอง จึงเป็น บาร์สองถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเลข ถัดไปเป็นห้าใช่ไหมคะ มันไม่มากกว่าห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวหน้าเนี่ยเราต้องบวกหนึ่งถูกไหม พอบวกหนึ่งอันนี้จะพิเศษหน่อย ปกติถ้ามันเป็นเลขสองเราบวกหนึ่งก็เป็นเลขสามเราก็ใส่เลขสามได้เลย แต่อันนี้ไม่ใช่ พอดีมันเป็นห้า เมื่อบวกไปหนึ่งมันจะกลายเป็นอะไรคะ มันจะกลายเป็นเลขหกนั่นเอง พอเลขหกปุ๊บมันไปเข้าคอนเซปต์นี้เลย มีค่ามากกว่าห้า เราก็เลยต้องทำเป็นทบสิบอีก อะไรเอ่ยบวกกับหกเราได้สิบ มันก็คือบาร์สี่นั่นเองค่ะ ต่อไป เลขถัดไปค่ะ อันนี้เราเป็นบาร์สี่ใช่ไปแล้วใช่ไหมคะ เราทำเป็นทบสิบไปแล้ว ต่อไปจึงต้องทำเป็นทบเก้า อะไรเอ่ยบวกกับเก้าเราได้เก้า ก็ต้องบวกศูนย์นั่นเองค่ะ ถูกไหม หรือบาร์ศูนย์นั่นเอง แต่บาร์ศูนย์กับศูนย์เนี่ยมันเท่ากัน ทำไมบาร์ศูนย์มันก็คือลบศูนย์ใช่ไหมคะ กับศูนย์เท่ากันไหมคะ เท่ากันเราจึงไม่นิยมใส่บาร์บนศูนย์นะคะ เวลาที่ทุกคนเห็นเนาะ อ่ะ ต่อไป ตัวสุดท้าย มากกว่าห้าไหม ไม่มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยบวกหนึ่งได้เลย เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสี่นั่นเองเนาะ อันนี้คุณครูที่บวกหนึ่งคุณครูเขียนให้เห็นเฉยๆนะคะ แต่ความจริงเราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อไปขั้นที่สองบอกว่าอะไรเอ่ย แปลงตัวลบที่อยู่ในรูปวินคิวลัม อ่ะ แปลงตัวลบ เป็นเลข เลขอะไรคะ สี่ ศูนย์ บาร์สี่ บาร์สอง แล้วก็ห้า ใช่ไหมคะ ให้เป็นจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามคืออะไร จากที่เป็นสี่ก็จะกลายเป็นสี่บาร์ หรือบาร์สี่ใช่ไหมคะ จากบาร์สี่ก็จะกลายเป็นสี่ จำนวนตรงข้าม อ่ะ ตัวแรก จากสี่ใช่ไหม ก็กลายเป็นบาร์สี่ ศูนย์ ก็เป็นบาร์ศูนย์ แต่เราใส่ศูนย์เหมือนเดิม จากบาร์สี่ก็เป็นสี่ จากสอง จากบาร์สองก็เป็นสอง จากห้าก็เป็นบาร์ห้า อ่ะ ขั้นนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เนาะ ต่อไปขั้นที่สามกันเลย เปลี่ยนการดำเนินการลบเป็นการดำเนินการบวก อ่า เราก็ทำเลยค่ะ โจทย์มีอะไรคะ โจทย์มี สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง ใช่ไหม ปกติลบใช่ไหม เปลี่ยนเป็นการดำเนินการบวก แล้วก็เอาตัวที่เราทำในขั้นที่สามก็คือเอาตัวนี้มาบวกได้เลย ก็จะเป็น บาร์สี่ ศูนย์ สี่ สอง บาร์ห้า เอามาบวกกันได้เลยค่ะ บวกสิคะได้อะไร อ่ะ สองบวกกับลบห้าได้ ลบสามก็คือบาร์สามนั่นเองใช่ไหมคะ แปดบวกสองเป็นสิบ ใส่จุดเติมศูนย์ จุดบวกกับอีกหนึ่ง อีกบวก บวกกับอีกเก้าก็เป็นสิบ ใส่จุดไว้ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ จุดหนึ่งจุดไปบวกกับเจ็ดก็เป็นแปด สี่บวกกับลบสี่ก็คือศูนย์นั่นเอง อ่ะ แต่ทีนี้พอเวลาเราจะไปตอบเห็นไหมว่าตัวนี้ค่ะ มันติดบาร์อยู่ มันยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องแปลงก่อน แปลงให้เป็นเลขฐานสิบ อ่า เราต้องแปลงตัวนี้ค่ะ แปลงมาให้เป็นเลขฐานสิบนะคะเลขฐานสิบคืออะไร เลขฐานสิบก็คือเลขปกติทั่วไปที่ไม่ติดบาร์นั่นเองค่ะ อ่า เราก็ไปแปลงกันเลยค่ะ จากบาร์สาม จากบาร์สามก็ใช้หลักการทบสิบทบเก้าเหมือนกัน แต่พอแปลงใช่ไหมคะ จากที่ตัวหน้าจะเพิ่มขึ้น มันจะกลายเป็นลดลง เนาะ เพราะว่ามันติดลบเหมือนการไปยืมหรือไปเอามันมาค่ะอันนี้บาร์สามก็คือบวกกันได้สิบก็คืออะไรคะ เจ็ดนั่นเอง ถูกไหมคะ ถัดมาตอนแรกมันศูนย์ใช่ไหม เหมือนมันโดนเอาไปหนึ่งอ่ะ มันก็เลยเหลือ เก้า แต่ตัวนี้ตัวหน้าจะลดลงหนึ่ง มองเหมือนการยืมของเรานั่นแหละ มันก็จะเหลือ สาม ตัวหน้าก็จะเหลือปกติเลยก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง อ่ะ อันนี้เป็นทางเลือกนะคะ ไว้ลบกรณีตัวเลขที่มันมีหลักเยอะๆ ณ ตอนนี้เราฟังครั้งแรกอาจจะรู้สึกทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ แต่ถ้าถึงเวลาจริงๆแล้ว ถ้าเราทำคล่องแล้วมันจะไวขึ้นมากเลยนะคะ แต่อันนี้คุณครูอธิบายขั้นตอนให้ เข้าใจได้ง่าย แล้วก็เข้าอธิบายแบบละเอียด เพื่อให้คนฟังนะคะเข้าใจ เดี๋ยวคุณครูต่อไปคุณครูจะทำโจทย์แล้วก็เขียนขั้นตอนให้ง่ายขึ้น และทำไวขึ้นให้ดูในครั้งถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ